อีกท่านหนึ่งก็ถามมาว่าตอนแรกก็ผมก็นั่งสมาธิภาวนาว่าพุทโธ มันก็เป็นปกติแหละไม่มีปัญหาอะไรพอไปได้ระยะหนึ่งก็เกิดความหงุดหงิดโมโห เป็นธรรมดาแล้วของสติเมื่อเจริญไปข้างหน้าแล้วเนี่ย นะก็ พอเราเจริญพุทโธเนี่ยเอาสติอยู่กับพุทโธเนี่ย ความจริงมันเป็นหลักลอยนะพุทโธเนี่ย ถ้ามีลมหายใจกำกับด้วยจะดียิ่งขึ้น นะเพราะมันอยู่ในฐานกายไอ้นั่นมันเป็นฐานที่นอกไปแล้วจะจัดว่าเป็นธรรมอารมณ์ก็ได้เป็นพุทธานุสติ นะเป็นสิ่งที่สมมติที่อยู่ภายนอก ถ้าเอาตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเนี่ย เราจะต้องมาลึกระลึกนึกถึงลมหายใจ เข้าออกหรือความรู้สึกที่ลมกระทบที่ว่าเนี่ย คราวนี้พอเราภาวนาไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยสมมติว่ามันก็สติมันเริ่มปักแน่นไปในพุทโธมากเข้ามากเข้ามากเข้า ให้ความที่ว่าเราสมมติว่าเราเป็นคนที่ เกิดความหงุดหงิดมาคือสมาธิมันเริ่มเกิดขึ้นมันเริ่มตึงตัวไง นะจากอัตตาที่ปล่อยวางสบายๆที่ยังไม่ได้ภาวนามันยังไม่มีตามอารมณ์ธรรมชาติพอเราภาวนาปุ๊บสติมันไปมุ่งเน้นอยู่กับ พุทโธก็มันก็เกิดสมาธิเล็กๆน้อยๆขึ้นมามันก็ทำให้เกิดอาการตึงเครียดแล้วก็ไอ้พวกกิเลสมันก็เล่าร้อนโผล่ขึ้นมา แต่ถ้าเราภาวนาต่อไปเรายืนหยัดในหลักภาวนาต่อไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็ดับ ดับไอ้ไอ้พวกอารมณ์หงุดหงิดได้ ถ้ามันกลมกล่อมได้แล้วถ้ามันกลมกล่อมนะ เหมือนกับเรากำลังจับอะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่มัน จับปูจับอะไรหรือจับปลาเนี่ยพอจับแรกๆแล้วมือยังไม่มั่นเนี่ยมันก็ดิ้นปึ๊ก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 ในมือเราเนี่ย พอเราเน้นสติของเราย้ำให้ไม่ให้หลุดมือเนี่ยแค่แค่กำให้แน่นเนี่ยปุ๊บ จนระยะหนึ่งเราจะเห็นว่า เรามั่นใจว่าปลาถึงจะดิ้นเราก็จับได้ เนี่ยเป็นการฝึกสมาธิแบบพุทโธเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาแล้ว นะไออารมณ์หงุดหงิดมันก็อาจจะเกิดจากการที่เรียกว่านั่นแหละมันความตึงเครียดเนี่ย กิเลสภายในของเรามันก็เล่าร้อน ถ้าเราข่มได้เราภาวนาพุทโธต่อไปเดี๋ยวมันก็ดับ แต่ถ้ามันสู้ไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ดับแล้วสิเพราะเราสู้ไม่ไหว นะสติเราก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน สมถะนี่มันมีความจำกัดของมัน เพราะนั้นกำลังของแต่บุคคลที่เคยทำมาหรือมาทำมาปัจจุบันนี่มันไม่เท่ากัน นะอย่างก็เช่นที่ว่า เขาถึงได้บอกว่าผู้ที่เจริญ ทานเนี่ย นะ ก็สู้ผู้เจริญรักษาศีลไม่ได้รักษาศีลผู้เจริญสมาธิไม่ได้เจริญสมาธิสู้เจริญวิปัสสนาไม่ได้เจริญวิปัสสนาก็สู้ ได้พระโสดาไม่ได้สกิทาคานาคาอรหันตามลำดับเนี่ยกำลังมันแตกต่างกัน นะการสร้างสมอบรมแต่ถึงยังไงก็ช่าง ถ้าเรายังไม่ยึดตัดอัตตาตัวตนตราบใดมันก็ยังมีไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่จนกว่าโน่นแหละ นะกิเลสจะละเป็นลำดับชั้นนะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ย แต่เป็นโลกิยะบุคคลมันก็ย่อมมีมารมาผจญทำให้หงุดหงิดเราก็ต้องต่อสู้ไป ตามกำลังของเราขีดความสามารถของเราแค่นั้นเอง